เพื่อน RECU ที่รักทั้งหลาย ปลายเดือนกุมภานะครับ มาที่จะขึ้นเดือนมีนาหน้าร้อนมาแล้วก็หน้าร้อนนี้วันนี้ก็ร้อนร้อนเป็นพิเศษทุกๆวันเลย เหตุการณ์ very hot issue ผมจะพูดสองสามเรื่องสั้นๆ ปัจจุบันนี้ท่านต้องติดตามข่าวบ้านข่าวเมืองกับข่าวต่างแดนที่มันกระทบกับเราเหลือเกิน ข่าวต่างแดนหนีไม่พ้นอเมริการบกับจีนนะต้องเรียกว่าสงครามสงครามสงคราม ร้อนขึ้นทุกขณะร้อนขึ้นทุกขณะนะครับ อเมริกาปิดกั้นจีนไม่ให้ออกทะเลแล้วครับ เพราะนั้น One Belt One Road ของจีนที่จะต่อเชื่อมไปทางนู้นน่ะไปทางรถไฟอันเดียวเท่านั้น เดิมทีเดียวจีนจะมีทางเรือด้วยจะวิ่งอ้อมนะครับ มาทางข้างล่างเนี่ยนะครับ มาทางอินโดนีเซียไปเนี่ยเดี๋ยวนี้อเมริกาเอาเรือรบไปปิดหมดแล้วครับเรือรบที่7อเมริกามี10กองเรือรบ แต่ละกองกองรบคือกองพลที่ยิ่งใหญ่มีเรือบรรทุกบินเป็นพระเอก แล้วก็มีเรือบินทั้งใหญ่ลอยน้ำไปมามาไอ้ที่อยู่บนบกกองทัพอเมริกาอยู่มีที่โอกินาวามีอยู่ที่เกาะกวมโอกินาวาแถบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ ฟิลิปปินส์ เสร็จแล้วฐานทัพย่อยอยู่ที่ไหนนะครับสัตหีบครับของเราฐานทัพเล็กลงไปอยู่ที่อุบลอุดรลพบุรีนะครับนครปฐมนี่คือฐานทัพเล็ก ซึ่งสามารถจะเอาเรือบินมาจอดได้นะครับเอาไปทิ้งบอมใครที่ได้ ผมพูดเสมอว่า ดูอเมริกาให้ดีสนธิสัญญาที่เราเซ็นไว้ตั้งปีพศ 2500 กว่าๆนะมันผูกพันอะไรเราบ้าง พูดหลายทีแล้วนะครับ ทะเลาะกันในสภานะกรุณาไปกระตุ้นหน่อย ใครดูแลความมั่นคงของประเทศ เมื่อวานนี้ก็มีคนพูดถึงความมั่นคงของประเทศที่เกี่ยวข้องพม่าดีมากเลย ไปดูสักนิดหนึ่งถ้าเขารบกันจริงเข้ามาใช้ฐานทัพเราให้เขาใช้ได้ ไม่ให้ใช้ได้ไหม หรือให้ใช้แต่เฉพาะเรือบินที่ไม่บรรทุกระเบิดได้ไหม ประเทศไทยก็เป็นเป้า แล้วเราจะเลือกใคร จีนก็เลือกเนื้อเชื้อไขเรา อเมริกาก็ปฏิเสธไม่ได้ นี่คือประเทศไทยในยุคหลังโควิด ในเรื่องความมั่นคงนะครับ คราวนี้อเมริกาอย่างนี้ ก็มีข่าวว่า ในอเมริกาปัญหาเรื่อง very hot issue เนี่ย ก็เป็นเรื่องของการ จากอสูรกาย คนหนึ่งกลับมาสู่อสูรกายคนหนึ่ง อสูรกายที่ไปแล้วคือโดนัลด์ทรัมป์ ปากมากท้ารบไปหมด แต่ปากมาก อสูรกายคนใหม่คือไบเดนนะครับ ไม่มีปากมากนัก แต่พวกนี้เป็นกดปุ่มรบ เพราะผมเล่าให้ฟังครั้งแล้วไบเดนเป็นคนยกมือให้อเมริกาไปรบอิหร่านอิรัก ชีวิตจิตใจเขาเนี่ย อเมริกาเป็นชาติที่ชอบฆ่าคนตายครับ ทวงสิทธิมนุษยชนจากไทยเนี่ยพูดถึงอเมริกาเนี่ยครับ นะครับ สภาสูงอเมริกา 9 คนลงชื่อ นะครับร้องเรียนสภาสูง ให้แจ้งไทยว่าไทยกำลังละเมิดสิทธิมนุษยชน เรื่องเด็กงานและฉุกฉีดน้ำ มีละเมิดอยู่ประมาณ 9 ข้อ คนหนึ่งในรัฐสภาคนนั้นคือ แทมมี่ อะไรครับ ดักผู้หญิงไทยที่ เป็นวุฒิสมาชิกนะเสียใจเหลือเกิน คนนี้เวลามาอเมริกานะผมเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเขา เขาก็เป็นคนไทยนะครับแต่งงานกับอเมริกา ความคิดความอ่านเปลี่ยนไปเลยหารู้ไหมคนไทยใจโอบอ้อมอารีไปดูคลิปครับ พวกอเมริกามาติดโควิดประเทศไทย ไปไหนไม่ได้กินข้าวฟรีเลี้ยงฟรีไปดูนะครับ รัสเซียกลับไม่ได้เราดูแลไทยเนี่ยโอบอ้อมอารีนะครับไม่มีอย่างนั้นนะครับไม่เหมือนอเมริกาครับดูสิผิวขาวผิวดำ ไปยิงคนผิวขาวตายดูสิครับนะครับนี่คือละเมิดสิทธิฆ่าอินเดียแดงตายทั้งหมดเงี้ยดูสิครับ แล้วท่านทราบไหมฮะคนเราเนี่ยถูกแบนโดยอเมริกาไม่ให้ซื้ออาหารทะเลเพราะเราใช้ นะครับแรงงานของพม่านะครับแรงงานเด็กโอ้ตอนนั้นถูกแบนครับต่อมาที่รัฐสภาเนี่ยไปพูดเรื่องว่าไทย ข่มขี่สัตว์เอาสัตว์ไปทารุณคือเอาลิงไปเก็บมะพร้าว ให้แบนสินค้าเกี่ยวกับมะพร้าวหมดนะผมก็โจ๊กว่าอีกหน่อยเขาจะแบนข้าวไทยนะครับเพราะไทยเราเอาควายไถนานะครับเราก็ถูกแบนอีกนี่คืออเมริกาในทางอีสปว่า เธอ ทำน้ำให้คุณหมาป่านะครับ นะลูกแพะลูกแกะก็ไม่ใช่เขาบอก เธอไม่ทำให้พ่อเธอก็ทำน้ำให้คุณพ่อไม่ใช่ปู่ทำน้ำให้คุณอเมริกาก็จะหาทางกีดกันบี้นะครับตลอดเวลาผมพูดเสมอว่านี่นิสัยคนอเมริกานะครับเย่อหยิ่งจองหอง นินทาคนอื่นดูถูกคนอื่นเอาเปรียบคนอื่น ให้ดูนิสัยคนอเมริกาจากหนังผมพูดหลายทีแล้วผมขอบคุณคุณ คนสนธิลิมที่บอกว่าให้ไปดูหนังเรื่อง Ugly America นะครับพ.ศ. 2502 ทำโดยฮอลลีวูดมาลอนแบรนโดเป็นพระเอก ทำสงครามกับเวียดนาม นะครับพระเอกฝ่ายไทยคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหนังเรื่องนี้แสดงถึงนิสัยใจคอของคนอเมริกาซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้ คนอเมริกาดีๆอยู่เยอะนะครับ ผมก็มีเพื่อนอเมริกาดีๆอยู่เยอะไทยเราเองเนี่ยก็มีเพื่อนอเมริกาดีอยู่เยอะวันนี้ต้องพูดอเมริกามากเลย เมื่อตอน 2500 เนี่ยอเมริกาส่ง นะครับ คนมาสอนภาษาอังกฤษชื่อโปรแกรมนี้ว่า Peace แปลว่าสันติภาพ Corporation CORP ส่งคนมาสอนภาษาอังกฤษผมก็เคยมีครูมาจาก Peace Corps นะครับนั่นคือการสร้างมิตรภาพไทยเราก็มีโปรแกรมเอานักเรียน มาปัดฝุ่นส่งไปเรียนที่อเมริกาเรียกว่า American Field Service หลายคนเป็นรัฐมนตรีอยู่นี่นี่คือความผูกพันสมัยเดิมเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับนะครับแล้วคนพวกนี้ทำหน้าที่เวลา เกิดรบกันก็ส่งข่าวเขาบอก Peace Corps เนี่ยครึ่งหนึ่งเป็น CIA ครับนะครับ นะแล้วอเมริกาผมพูดหลายทีแล้วฝากพวกเราช่วยดูหน่อยครับทำไมอเมริกาเข้าเมืองไทยไม่ต้องทำวีซ่า ถามคำเดียวนะครับ จะช่วยดูให้หน่อยนึง เรากำลังถูกอเมริกาบีบคั้นค่อนข้างมากทีเดียว นี่คืออเมริกันนะครับ เอาเปรียบไปทุกประเทศเลย แล้วขณะนี้ดูสิครับกำลังเข้าไปพม่ากำลังแยกพม่าเป็นพม่าเหนือพม่าใต้ เหมือนเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ เหมือนเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ เคยดูนะครับ นะกำลังถูกแบ่งดินแดนเผอิญพม่าในโชคร้ายนะครับพม่าเนี่ยรบราฆ่าฟันกันไม่สามารถจะรวมกันติด นะครับ ยังมีคนเผ่าเล็กเผ่าน้อย รวมกันเป็นประเทศไม่ได้ ประเทศจะรวมกันได้บางทีมันต้องเริ่มต้นด้วยพลังนะครับ ไปดูสิครับ สมัยเราเหมือนกัน ถ้าเผื่อสมัยสุโขทัยพ่อขุนศรีอินทราทิตไม่รวมประเทศ เราก็มีเผ่าเล็กเผ่าน้อย รบราฆ่าฟันกันมาพม่าเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าจะปล่อยให้เผ่าเล็กเผ่าน้อยเป็นประเทศอิสระยอมได้ไหม นะครับ ถ้ายอมได้พม่าก็ต้องเป็นสหพันธ์มีประเทศเล็กๆน้อยๆเยอะเลย ประเทศพม่าก็ไม่ยอมรวมทั้งรัฐธรรมนูญของไทยก็บอกประเทศไทยจะแบ่งแยกไม่ได้เห็นไหมครับ นี่คือปัญหาของพม่าซึ่งไม่มีใครเข้าใจเพราะฆ่ากันตายอุตลุดนะครับเขาบอก70 ปียังฆ่ากันตายอยู่เลยครับเนี่ยคือองซานซูจีพ่อก็เป็นทหาร ขึ้นมาด้วยทหาร นี่คือพม่าก็ได้เกิดขึ้นปัญหาอย่างนี้เกิดไงครับ1ดอลลาร์จะ weak นะครับ ดอลลาร์ราคาตกอย่าเก็บดอลลาร์ไว้นะครับจำไว้เลยนะอันแรกเลย เรื่องที่สองพม่านี่คือ พม่าจะหนีทัพเข้ามาอยู่ในชายแดนเราเยอะ ชายแดน แถบพม่าเรามีอยู่ประมาณ 5 ชายแดนแถบพม่านะ จงไปทำ buffer zone ไว้คราวที่แล้วผมพูดแล้ว buffer zone คืออะไร คือพื้นที่กันไม่ให้พม่าหลุดเข้ามาภายในได้ทำไว้สองชั้น นะครับ ขั้นแรกกันไว้ประมาณสักครึ่งกิโลทำเป็น buffer zone นะครับสำหรับคนเข้ามาติดโควิด ไม่ติดโควิดนะครับ แค่นี้ อันที่สองเข้ามาลึกหน่อยอีกครึ่งกิโล ให้คนที่ลี้ภัยจริงๆ มาอยู่ชั่วคราวที่นี่อาจจะต้องมี โรงพยาบาลสนามมีอะไรสนามเนี่ยทำสักสองขั้นนะครับ ยาวเนี่ยประมาณสัก 5 กิโล ลึกประมาณสัก1กิโล เตรียมไว้เลยนะครับ เป็นเรียกว่า gray area เตรียมไว้เลยครับ ทุกคนก็บอกว่าเนี่ยครับ คือ ยุทธศาสตร์การป้องกัน การที่ พม่านะครับหนีทัพมาที่นี่นี่อย่างนี้นะครับโควิดเราทำได้ดีมากโอเคแล้วนะครับ การกระตุ้นเศรษฐกิจผมพูดแล้ววันนี้วันศุกร์นะกระตุ้นระยะยาวระยะกลางระยะสั้นระยะพิเศษ เปิดดูใน YouTube ครับ RE ทั้งหลายจะทำไง ขณะนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ Location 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 ครับ พื้นที่ที่คนจะเตรียมการลงทุนคือชายแดน พื้นที่จะเตรียมการลงทุนคือรอบกองทัพอเมริกาจะไม่อยู่นะครับมีทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ แล้วก็อย่าเก็บดอลลาร์ไว้มากนักนะมันจะดอลลาร์มันจะ inflate นะฮะแล้วของไทยก็คืออย่าใช้เงินเกินตัวครับ เตรียมตัวสำหรับสงคราม back to food และ และอะไรครับและยานะครับจำไว้เลยนะครับถ้ารบกันจริงๆอาหารและยาขาดมากเตรียมตัวไว้ นอกนั้นโชคดีทุกคนครับห้ามทะเลาะกันเหมือนเด็ดขาดอย่ายอมให้อเมริกามาแบ่งเราออกเป็นสองข้างนะครับอย่ายอมให้อเมริกามา ช่วยเหลือนะครับคนที่ไม่สามารถจะสู้รัฐบาลได้พรรคเล็กพรรคน้อยนะครับอย่างเงี้ยหรือเด็กชู3นิ้วอะไรเงี้ยอย่ายอมให้เราแยกประเทศ เจรจากันไว้นะครับเมื่อก่อนนะครับอังกฤษกำลังจะแยกฝรั่งเศส ฝั่งขวาฝั่งซ้ายของไทย ใกล้พม่าอังกฤษเอาไป ฝั่งขวาของไทย ของแม่น้ำเจ้าพระยาเรานะครับฝรั่งเศสเอาไปเราเกือบจะถูกแยกเป็นผักอกสองข้างนะอย่ายอมเด็ดขาดนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับติดตามดูข่าวนอกประเทศข่าวในประเทศเตรียมตัวรับให้ดี ปีนี้ปีวัวนะครับวัวดุครับนะครับคงจะเจ็บตัวกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านโชคดีครับขณะนี้ถ้าว่างไปทำงานกลับไปเรียนหนังสือครับเปิด recu.com ครับเราจะเปิดเรื่อง cash flow in crisis และ cash flow after COVID จะสอนเรื่องวิธีการบริหาร cash flow ในโครงการเรานะครับที่ทำไปแล้วหรือก่อนจะทำภายหลังโควิด -19 ด้วยจะเปิดอีก2อาทิตย์ข้างหน้าครับติดตามดูครับวันนี้ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านห้ามทะเลาะกันนะครับ